สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเสนอตัวนี้จะเป็นเครื่องวัดความดัน yuwell นะครับ YE670D นะครับผมตัวนี้ เราก็มาถ่ายก่อน สเปคดู อันนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีครับแถมมาให้นะครับจะมีอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็จะมีถ่าน แถมมาให้นะครับ นี่นะครับก็ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับอันนี้สามารถดู memory ย้อนหลังได้นะครับ ถ้าเราจะใช้ไฟบ้านนะครับเราก็เสียบอะแดปเตอร์ด้านหลังนะครับถ้าเราใช้ไฟบ้านเราเอาถ่านออกก่อนนะครับ เอาถ่านออกก่อนแล้วค่อยเสียบอะแดปเตอร์เพราะถ่านใช้มันไม่ใช่ถ่านชาร์จนะครับเพราะฉะนั้นแยกกันใช้ระหว่างถ่านกับอะแดปเตอร์นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ 30 คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา 084-658-1187 หรือ 089-4799822 นะครับ ร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับ ร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน 3 ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ